รู้สามความลับนี้นะคะ คนที่กำลังทำออนไลน์อยู่ หรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มเข้ามาทำออนไลน์ เพื่อที่จะสร้างรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางให้กับตัวเองนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ ความลับนี้ก็คือข้อแรกเลย เรียนรู้จากความผิดพลาด อ่ะ เรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่จำเป็นต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองก็ได้ เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น คุณดูคนอื่นเป็นตัวอย่าง เพราะว่าอะไร คือมันมีหลายช่องมากเลยอะ สำหรับคนที่ออกมาทำออนไลน์นะ ตอนนี้คือแบบเยอะมากๆ แต่ก็จะมีหลายๆคนนะคะ ที่เอ้ย ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยจากการทำก็ทำทำทำไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วก็ไม่สำเร็จ ซึ่งโค้ชจะบอกเนาะ มันจะมีคีย์สำคัญของมันอยู่ ในเรื่องที่คุณชอบหรือในเรื่องที่คุณอยากจะทำ การที่คุณจะเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น คุณต้องเรียนรู้ว่า เออ คนชอบอะไร เออ จุดที่ทำแล้วมันไม่ work คืออะไรนะคะ ดังนั้นเรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วมันจะส่งผลทำให้คุณก้าวกระโดดและประสบความสำเร็จในการทำออนไลน์ ซึ่งโค้ชจะบอกเลยเนาะว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะมาก่อน หรือคุณจะเพิ่งเริ่มทำ แต่มันอยู่ที่ความคิดและก็ความรู้ที่คุณจะพลิกแพลงให้ตัวเองประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ ข้อที่สองค่ะ อย่าหยุดเมื่อล้มเหลว หลายๆคนหยุดเมื่อล้มเหลว คือ คือรู้สึกว่าโพสต์ไปแล้วอะโค้ชแล้วมันไม่ได้รับการตอบรับ มันไม่ได้รับความสนใจจากใครเลย แล้วรู้สึกท้อแล้วรู้สึกเหนื่อย อันเนี้ยให้ทุกคนเข้าใจเลยเนาะว่ามันคือด่านแรกที่ทุกคนต้องเจอ โค้ชเชมก็เจอสิ่งนี้เหมือนกัน ไม่มีใครสนใจ ไม่มีการตอบรับ ไม่มีใดๆเลยในช่วงแรก คุณจะมีการตอบรับแล้วได้ความสนใจจากผู้คน ก็ต่อเมื่อคุณฝึกซ้อมและฝึกซ้อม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  จนกลายเป็นตัวจริง วันนั้นแหละค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นนะ ทำมันไปก่อน ทำแล้วก็เรียนรู้อย่าหยุดนะคะ ทำแล้วเรียนรู้อย่าหยุด โอเคไหม ข้อที่สามคือให้มองเกมนี้เป็นเกมระยะยาว การทำธุรกิจออนไลน์ หรือการทำออนไลน์ หรือการสร้างอาชีพ มันเหมือนกับการทำธุรกิจทั้งหมดเลย มันไม่มีหรอกทำหกเดือนประสบความสำเร็จอะ ไม่มีนะคะ หรือมันไม่มีหรอกทำหนึ่งปีแล้วแบบรวยเปี้ยงป้างเลย อาจจะมีในคนกลุ่มนั้น แต่คุณจงเข้าใจว่าเขาประสบความสำเร็จจากโลกออฟไลน์มาอยู่แล้ว แล้วเขาเป็นตัวท็อปในเรื่องนั้นอยู่แล้ว เขาแค่ย้ายเขาเข้ามาในออนไลน์นะคะ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ก็ตามแต่ค่ะ มันคือเกมระยะยาว ถ้าวันนี้มันยังไม่ได้เป็นวันของคุณน่ะ เราก็มีหน้าที่แค่ทำมันต่อไปแค่นั้นเอง คือทำให้มันเป็นนิสัย เป็นวินัย แล้วก็มองการไกลนะคะ ไม่ใช่ว่าเนี่ยทำมาสองปีแล้ว ก็ผู้ติดตามก็ยังนิ่งๆอยู่ คนดูก็ยังนิ่งๆอยู่ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น แสดงว่าคุณยังเรียนรู้ไม่มากพอ โอเคไหม คุณยังเรียนรู้และพัฒนาฝึกฝนตัวเองไม่มากพอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพูด บุคลิกภาพก็เกี่ยวนะ แล้วก็ในเรื่องของความรู้อะไรต่างๆที่มันเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะคะ เราต้องเรียนรู้มันให้มากพอ แล้วจากนั้นนะ คุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเอง ทีนี้นะ โค้ชเชมมีหนังสือเสียงนะคะ เป็น อีบุ๊ก แล้วก็เป็นหนังสือเสียงด้วย ที่จะนำพาคุณให้ประสบความสำเร็จ อันนี้มันเป็นหนังสือศาสตร์แห่งความสำเร็จ รวบรวมความสำเร็จของทุกๆคนอยู่ที่แบบมุมโลก แล้วโค้ชเชมก็ได้นำหลักการนี้มาใช้ด้วยเช่นกันค่ะ เป็นหนังสือเสียงที่มีชื่อว่าปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าคุณกำลังเดินเส้นทางนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันตันนะ อะไรมันก็ไม่กระเตื้องอ่ะ โค้ชอยากให้คุณนะคะ ฟังหนังสือเสียงเนี่ยทุกวันหรืออ่านมันทุกวันนะคะ แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่แอดชะเอมค่ะ